สวัสดีครับเพื่อนๆ Path of Exile 2 patch 0.20 ก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ พร้อมกับ Hotfix ไปอีกหลายสิบครั้งเลย เพราะปัญหาต่างๆที่เยอะแยะมากมาย ทั้งเรื่องเกมที่ยากเกินไปรวมถึงบั๊กบ้างเกม crash บ้าง ก็ถือว่ากระแสตอบรับของ patch นี้เนี่ยไม่ดีเอาซะเลยครับ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ผมเนี่ยแทบไม่ได้จะลงคลิปอะไรเกี่ยวกับ Path of Exile 2 ของ patch นี้เท่าไหร่เลยครับ จนมาเป็นคลิปนี้ที่ผมจะมาสรุปความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับสภาพของเกม Path of Exile 2 ในตอนนี้ให้ได้ฟังกันนะครับ ผมจะพยายามพูดหัวข้อใหญ่ๆแล้วกันนะครับ จะไม่พูดเรื่องเล็กๆ เช่นแบบ quality of life บางอย่าง หรือว่าพวก map mod ที่น่ารำคาญน่ารำคาญนะครับ แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่ game designer หรืออะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ผมแค่อยากมาแสดงความคิดเห็นในฐานะคนที่ชอบเล่นเกมนี้เท่านั้นเองครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ผมจะพูดอยู่ประมาณ 3 เรื่องครับที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลีกนี้เนี่ยมันไม่สนุกเท่าไหร่ในมุมของผมนะ ในมุมของคนอื่นเนี่ยผมไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ว่าของผมเนี่ยจะมีอยู่ 3 ข้อ ข้อแรกครับคือผมรู้สึกว่าทาง GGG เนี่ยเขายังตีโจทย์ไม่ค่อยแตกว่าอยากให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นเกมเป็นยังไง หมายถึงว่า play style อ่ะเป็นแบบไหน คือมันครึ่งๆกลางๆ ระหว่าง ARPG แล้วก็ Soul-like ครับเขาโปรโมทออกมาว่าเขาอยากทำให้มันเป็น Soul-like ใช่ไหม แต่ว่าแนวเกมอะยังไงมันก็ยังเป็น ARPG อยู่ดี ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า Path of Exile 2 ตอนนี้มันอยู่ตรงกลางระหว่างไอ้สองคำนั้นอะทำให้มันแปลกๆไปนิดนึง แล้วไอ้ตรงกลางระหว่างสองคำนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แบบทุกอย่างอยู่ตรงกลางด้วยนะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบ monster อะอยู่ใน ARPG แต่ผู้เล่นอะอยู่ใน Soul-like คือผู้เล่นนี่อย่างช้าเลยแต่ monster นี่อย่างเร็วเลย ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ คือเหมือน monster มันอยู่ใน PoE 1อะแล้วผู้เล่นอะอยู่ใน PoE 2 ประมาณนั้นเลยครับ คือด้วยปริมาณ monster ที่เยอะมากๆด้วย แล้วก็มีความเร็วความแรงมากกว่าผู้เล่นเนี่ยไปไกลเลยครับทำให้เวลาเล่นจริงแล้วเนี่ยมันรู้สึกไม่ดีเอาซะเลย โดยเฉพาะในช่วงวิ่ง Act เนี่ยทุกๆคนก็น่าจะรู้สึกแหละ อย่าง map ที่2 map ที่ 3 หรือไงนี่แหละ ที่เป็นหมาป่ากระโดดเข้ามาตบเราอะคือมันกระโดดเข้ามาตบอะก็เข้าใจแหละ แต่ว่ามันมีปริมาณที่เยอะเกินไปรวมถึง monster ที่ทั้งมีตีระยะไกลตีระยะใกล้ skill AOE อีก และรวมถึงความเร็วของมอนอีกที่ธรรมดาที่เราแบบแค่กลิ้งหลบอะ่ะ มันไม่สามารถทำให้เราหลุดพ้นจาก monster พวกนั้นได้เลยเผลอๆกลิ้งไปแล้วไปเจอ monster กองอื่นอีกอย่างเงี้ย ก็หนักกว่าเดิมอีก สุดท้ายก็จบลงด้วยการตาย แล้วก็การต่อสู้กับ monster ในปริมาณที่แบบเยอะๆอย่างเงี้ย มันค่อนข้างยาก ผมรู้สึกว่าผู้เล่นอ่ะโดน stun ง่ายจนเกินไป บางทีเรารู้สึกว่าเราอยู่ในกอง monster อ่ะถ้าเราสามารถออก skill บางอย่างได้อ่ะเราก็จะสามารถสู้มันได้ แต่กลายเป็นว่าเวลาที่เราโดนมอนลุมเนี่ยแค่เราง้าง skill เท่านั้นอ่ะแล้วมันตีเราทีเดียวอ่ะเราก็โดน stun ทำให้เราไม่สามารถสวน skill ใส่ monster ได้เลย แล้วก็ไม่ใช่ทุกคลาสเนาะที่จะมาใช้โล่ในการบล็อก แล้วก็ใช้โล่ในการ parry หรืออะไรแบบเนี้ยต่อให้ใช้โล่บล็อกโล่ parry มันก็ไม่สามารถทำได้100%อยู่ดี เพราะว่าปริมาณ monster มันเยอะมากๆ แล้วแบบมันผลัดกันตีใส่เราอะจนสุดท้ายแล้วก็คืออย่างมากเราก็ยกโล่ค้างไว้ตลอด แล้วก็บล็อกแตก parry แตกแล้วก็ตายอยู่ดี นั่นแหละครับ คือเหมือนกับเขาอยากให้เราเล่นเกมแนว Souls-like ที่มีการต่อสู้ที่แบบ meaningful อ่ะเขาใช้คำนี้นะคือทุก action ที่เราจะทำเนี่ยมันจะมีความหมาย เช่นแบบ monster จะกระโดดมาตีเรา เราก็ต้องกลิ้งหลบอะไรประมาณนี้แต่ปริมาณ monster ที่เยอะแบบเนี้ยผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะเป็น Souls-like ได้ยังไงนะมันกรูกันเข้ามาจนไม่รู้จะกลิ้งยังไง ก็กลิ้งไปเรื่อยๆเป็นลูกขนุนจนกลิ้งออก map ไปเลย <laughs> ผมรู้สึกว่ามันอยู่ตรงกลางเกินไปอ่ะไอตอนสู้บอสเนี่ยผมก็ไม่ติดหรอกมันก็สนุกจริงๆแหละ มันก็โอเค เพราะว่ามันเป็น1ต่อ1ไง แต่เวลาส่วนอื่นๆที่เราเจอ monster เยอะๆเนี่ยมันไม่โอเคเอาซะเลย ยิ่งถ้าใน Act 3นะมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ผมรำคาญมาก มันคือ map ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออากูแรตไหมที่มันจะมี monster ที่ปาเหมือนปาขวานระยะไกลอ่ะแล้วแบบแค่เราเห็นหน้ามันอ่ะแล้วมันก็ปามาใส่เรา แล้วมัน projectile มันเร็วมากจน ผมรู้สึกว่าเราหลบไม่ทันอ่ะบางทีเราอยากจะแบบเราไม่อยากจะหลบอ่ะเราอยากสวน skill ใส่หน้ามันไปเลยอ่ะมันควรจะเป็นแบบนั้นอ่ะมันควรจะเป็นแบบเฮ้ยเราเห็นมันปุ๊บเราสาด skill ใส่มันแล้วมันตายมันไม่สามารถตีเราได้ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะดิมันกลายเป็นว่าเราเห็นมันปุ๊บขวานมันมาแล้วอ่ะแล้วมันก็โดนเราเอื้อแล้วเราก็โดน stun ด้วย แล้วก็มีมอนกระโดดเข้ามาใส่เราอีก แล้วเราก็ตาย คือประสบการณ์แบบนี้มันเลยทำให้แบบการเล่นตอนนี้มันยังไม่รู้สึกดีเท่าไหร่เลย ยกเว้นว่าเราจะเล่นคลาสที่เป็นแบบตีไกลแล้วก็เคลียร์ไวๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย หรือไม่ก็ต้องไปเล่น Dead Eye ที่มี Tailwind ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีความเร็วมากกว่า monster ได้ เราเดินเร็วกว่า เราตีเร็วกว่าอะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยนึง นั่นแหละครับ ในจุดนี้ผมก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงเหมือนกันนะ ผมก็หวังว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะปรับตรงจุดนี้ให้มันแบบ balance กันนิดนึงอะระหว่าง ARPG กับ Souls-like ผมเข้าใจแหละว่าเขาว่าเคยทำ ARPG ที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว นั่นก็คือ Path of Exile 1 ใน Path of Exile 2 เนี่ยเขาก็เลยไม่อยากทำเกมเดิม เขาอยากทำอะไรที่มันแตกต่างมาจากเดิม โดยที่แบบอาจจะยังไม่เคยมีใครทำอยู่เลย มันก็เลยเป็นโจทย์ที่ยากแล้วการที่เขาพยายามจะ ขายความ Souls-like คู่กับ ARPG เนี่ยมันเลยยิ่งยากเข้าไปใหญ่เพราะว่า Play Style มันต่างกันโดยสิ้นเชิง พอมาถึงจุดนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะยังต้องการการแบบปรับจูนอีกเยอะเลยนะครับในเรื่องของ Play Style เพราะว่าถ้าคุณทำให้ monster มันอ่อนเกินไป มันก็จะโยกมาทาง ARPG แบบสุดๆเลย แต่ถ้าจะทำให้ monster มันโหดเกินไป ก็ต้องทำให้ปริมาณมันน้อยๆหน่อยเพื่อให้เวลาเราสู้เนี่ยมันเหมือน Souls-like จริง ๆ ซึ่งก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้พัฒนาเขาจะเอาทางไหนนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าผมในฐานะคนที่ชอบเล่นเกม ARPG ก็อยากให้มันเป็นแนว ARPG อยู่แล้ว แล้วค่อยไป Souls-like ตอนสู้บอสก็ได้ แบบนั้นผมก็ไม่ติดนะ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันครับว่าใน patch ถัดไปเนี่ยเขาจะแก้ยังไง หัวข้อที่ 2 ครับ คือเรื่อง build diversity ครับ หรือความหลากหลายของ build ครับ คือมีความห่วยแตกมากๆเลยตอนนี้ มี build ไม่กี่ build ที่สามารถเล่นได้ครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะว่าเกมอ่ะมันเพิ่งเปิดหรือเปล่า อาจจะมีหลายๆ combo ที่รอผู้เล่นในการแบบไปค้นหามันอยู่หรือเปล่า ไปหามันให้เจออยู่หรือเปล่าอะไรแบบนั้น ซึ่งผมรู้สึกว่าไอการหา combo เทพๆเจอมันก็ดีแหละ แต่ว่าไอ combo ธรรมดาธรรมดาแบบที่เขาพยายามขายอ่ะมันก็ควรจะผ่านไปถึง end game ได้แล้วหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าปัจจุบันอ่ะ combo ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เล่น meta จริงๆนะมันแทบจะผ่าน act แบบผมว่า act 1ยังเหนื่อยอ่ะแล้วพอไปถึง end game แบบเนี้ยมันก็ไม่ได้มี combo อะไรให้เลือกขนาดนั้นแล้ว skill มันก็มีแบบค่อนข้างจำกัด รวมถึงใน patch นี้เนี่ยที่มัน nerf แบบยับยับเรียกว่า nerf แบบโหทั้งกระดานเลยอะ nerf ทุกคนมาหมดเลยทำให้ skill หลาย ๆ skill เนี่ยมันแทบจะเล่นไม่ได้ หรือเล่นได้ก็ไม่ได้รู้สึกดีมากขนาดนั้น เพราะว่ามันเบาเกินไป เทียบกับ skill ที่เป็น meta ที่ทุกคนเขาเล่นกันอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็จะเป็นปาหอกสายฟ้าใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น Amazon หรือว่าจะเป็น Dead Eye ก็ตาม ซึ่งถามว่าก็ไม่ใช่ทุกคนนะเนาะที่อยากจะไปเล่น meta ถึงแม้ว่าผมจะเป็นหนึ่งในคนที่ชอบเล่น meta ก็ตาม แต่ว่าผมก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนมาเล่น meta ขนาดนั้น คือบางทีผมในฐานะเป็นสตรีมเมอร์ก็จริงใช่ไหม แต่ผมก็เป็นคนดู stream คนอื่นเหมือนกัน การที่ผมเปิดไป stream แบบใน Twitch หรือใน YouTube เนี่ย แล้วเห็นทุกคนแบบเป็น Lightning Spear ทุกคนอ่ะ มันรู้สึกเบื่อ แล้วก็ไม่รู้สึกไม่อยากดู stream อะไรเลย เพราะว่าเข้าไปดูมันก็ มันมีวิธีการเล่นที่แบบเหมือนเดิมอ่ะ มันทำให้ไม่สนุกซะเลยครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะมาจากการที่เกมอ่ะมันยากจนเกินไป ก็คือมาจากไอ้ข้อแรกที่ผมพูดไปเมื่อกี้ไอ้เรื่อง play style ที่เขายังตีโจทย์ไม่แตกเนี่ยแหละทำให้ทุกคนอ่ะหันไปเล่น meta กันหมด เพราะว่ามันเป็นบิวที่เล่นแล้วรู้สึกดี ส่วนบิวอื่นๆเนี่ยมันเล่นแล้วมันไม่สนุกซะเลย มัน เรียกว่าถ้าจะให้พูดแบบแรงๆก็คือถ้าเราไปเล่น build ที่ไม่ใช่ meta เนี่ยแล้วเราไปเห็นคนที่เขาเล่น build meta เนี่ยเราจะรู้สึกโง่ทันทีเลยเพราะว่า build meta เนี่ยมันโหดมากๆแบบปาทีเดียวหายทั้งจอแบบนี้เทียบกับเราแบบนั่ง combo กึกกักกึกกักเหมือนกับเล่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้กับ monster pack เล็กๆอยู่ตรงเนี้ยซึ่งมันแบบมีความแตกต่างกันจนเกินไปนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าเศร้ามากที่เราไม่สามารถเล่นบิวที่เราอยากจะเล่นได้เท่าที่ควรครับ อ่ะทีนี้มาหัวข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดครับคือ End Game เนี่ยมันไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าที่ควรครับถ้ามองในมุมปริมาณคอนเทนต์เนี่ยผมเข้าใจได้นะเราสามารถอ้างคำว่า Early Access ได้เพราะว่า Early Access ก็คือเกมที่ยังมีคอนเทนต์ไม่เยอะยังทำไม่เสร็จอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าไอการที่ patch 0.2.0 ที่เขาเพิ่มคอนเทนต์ Asmelian Whips เข้ามาเนี่ยแล้วมันก็ยังไม่น่าสนใจอยู่ดีแถมคอนเทนต์เนี้ยผมรู้สึกว่าคนน่าจะเดินข้ามกันด้วยเลยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมมาเดินข้ามเพราะว่า monster มันโหดเกินไปมากๆถ้าเราแบบให้ไอวิญญาณมันสิงเข้าไปในมอนอะแล้วแบบไอเทมที่ drop อะมันห่วยมากๆเลยอะคือปริมาณความโหดไอการต่อสู้ที่แบบทรหดอดทนอันนี้เนี่ยกับรางวัลที่ได้มันไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่แล้วใครจะอยากเล่นถูกไหมอันนี้ก็คือเรื่องปริมาณคอนเทนต์นะผมไม่ติดอะไรมากแล้วกันเรื่องปริมาณคอนเทนต์ก็เป็น Early Access ก็เป็น Early Access ไป แต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งของ End Game ที่ผมรู้สึกไม่โอเคซะเลยนะครับแล้วผมก็รู้สึกไม่โอเคตั้งแต่แรกๆแล้วแหละแต่ด้วยความที่ patch ก่อนหน้ามันยังพอเล่นได้ผมก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรมากแต่พอมา patch นี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดหลักที่ผมอยากจะเอามาพูดเลยก็คือการที่วิธีการเล่น End Game มันไม่ smooth เอาซะเลยครับคือ การเล่น End Game อ่ะผมสังเกตตัวเองผมรู้สึกว่าผมติดอยู่กับการเลือกจุดอะว่าแบบกูจะไปจุดไหนดีว่าไปจุดนี้แล้วจะตันไหมไปจุดนี้แล้วจะเจอพื้นที่ที่เป็น corrupt เพื่อที่จะทำ quest ได้ไหมหรือไปจุดนี้แล้วจะเจอ map ที่เราไม่อยากลงไหมอะไรแบบเนี้ยคือมันเสียเวลาตรงนี้เยอะเกินไปอ่ะมันทำให้ประสบการณ์การเล่น End Game ของเรามันไม่ smooth เลยกว่าจะเปิด map ก็ช้าอยู่ใน Hideout ก็นานไหนจะ craft map อีกรวมๆกันแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าทำให้คนที่อยากลง map เร็วๆแบบผมเนี่ยมันเบื่อเพราะว่าไปเสียเวลากับอะไรที่ไม่ควรจะเสียอยู่นานอ่ะถ้าเทียบกับ poe 1 อย่างเงี้ยเราสามารถ craft map ทีเดียว4 map แล้วเราก็กดเปิดปุ๊บเข้า map ไปสู้ map จบ map ปุ๊บออกมาเปิด map ใหม่ทันทีเลยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแค่เนี้ยมันทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมเนี่ยมัน smooth มากจนเราไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่นเลยหรือว่าจะเป็น Last Epoch ที่เป็นแบบคล้ายๆกับ poe 2 นี่แหละแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ง่ายกว่าคือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะไปซ้ายหรือไปขวาอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้มีผลอะไรระหว่างไปซ้ายกับไปขวาอย่างมากก็แค่ของรางวัลนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเนี่ยเราสามารถเข้าไปสู้บอสได้เอง มันก็ยังโอเคแต่ใน poe 2 คือต้องมาเล็งจุดอะว่าแบบจะไปทางไหนดีอะไรแบบเนี้ยผมเลยรู้สึกว่าเราเสียเวลามากเกินไปครับแล้วก็ play style ในช่วง end game ด้วย คือผมรู้สึกว่า meta ที่เป็น meta จริง ๆ เลยนะ ตั้งแต่ patch ก่อนๆแล้ว คือ meta ที่เป็น clear speed ครับ ไม่มี play style อื่นเลย ใครที่เคลียร์เร็วคนนั้นชนะ คนนั้นรวย คนนั้นฟาร์มได้เร็วกว่า มันเป็นแบบนี้เสมอมาครับ คือถ้าเทียบกับใน part PoE 1 ก็ได้ ก็คือเป็นผู้พัฒนาเดียวกันนะ ผมจะพยายามเทียบกับ PoE 1 ให้ได้มากที่สุด คือ PoE 1 เนี่ย มันยังมี Meta Clear Speed Meta Boss Killer Meta ตัวละครที่วิ่งเร็วๆ เพื่อทำ quest อะไรบางอย่างอ่ะก็เป็น Heist หรือไม่ก็วิ่งแลบเนาะ คนเล่น PoE 1 น่าจะเข้าใจ หรือจะเป็น meta ที่ช้าแต่ถึก อ่ะ อันนี้มันก็ยังมีของให้ฟาร์มอยู่ แต่แบบใน PoE 2 อ่ะ ผมรู้สึกว่าใครเคลียร์เร็ว คนนั้นก็รวย เพราะว่าคอนเทนต์อย่าง Delirium อย่างเงี้ย Breach อย่างเงี้ย ทุกอย่างมีเวลาจำกัด Breach ถ้าเคลียร์ช้า วงก็ปิด Delirium ถ้าเคลียร์ช้าเวลาก็หมด Ritual ถ้าเคลียร์ช้าไม่มีเวลาจำกัดนะ แต่ตายแน่นอน เพราะว่า monster ในนั้นมันเยอะมากๆ ถ้าเคลียร์ไม่เร็วสุดท้ายก็แตก Expedition อันนี้ไม่มีใครฟาร์ม เพราะว่าของรางวัลมันห่วยมาก เออ สุดท้ายแล้วคือ Play Style มันมีอยู่แบบเดียวอะทำให้ย้อนกลับไป Build Diversity มันห่วยอีก เพราะว่าการที่จะฟาร์ม End Game ได้มันคือทุกคนต้องเคลียร์เร็ว แล้วการที่ทุกคนจะเคลียร์เร็วได้คือต้องเล่น meta แล้ว meta มีอยู่ build เดียว ก็คือสุดท้ายแล้วมันก็เป็นปัญหาที่ต่อๆกันมา ผมรู้สึกแบบนั้นนะ พอรวมๆกันใน 3 ข้อนี้แล้วเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค patch นี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ patch ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ อย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อนหน้าแล้วแหละ แล้วถึงตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาพยายามจะแก้หลาย ๆ จุดอยู่นะ ทั้ง quality of life ต่างๆ ประสบการณ์ในช่วงวิ่ง act ไอเรื่อง monster เร็ว ๆ อะไรทั้งหลายเนี่ยที่เขาพยายามจะแก้ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังเร็วอยู่ดี แล้วมันก็ยังมีปริมาณที่เยอะจนเกินไปอยู่ดีนะครับ แล้วก็ช่วง end game ที่น่าเบื่อ อันนี้ผมบอกตรงผมไม่รู้ว่าเขาจะแก้ยังไงเลยอะคือไอเรื่องการเปิด map ช้าการเลือกจุดเนี่ย ผมคิดไม่ออกเลยนะ อย่างมากก็คือยังไงอะให้เลือกจุดไว้ก่อนสัก 10 จุดอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็ค่อยออกมาเปิด map รัวๆ ซึ่งถ้าทำแบบนั้นอะผมก็มองว่าก็ไปทำแบบ PoE 1 ไปเลยดีไหม โดยที่เราไม่ต้องเลือกจุดอะเราเปิด map ออกมาเปิด map ออกมาเปิด map แบบนี้เลยดีไหม ซึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ยากสำหรับ GGG เนาะที่เขาจะต้องไปคิดมาว่าจะทำยังไงดี แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมก็ต้องบอกอีกทีนะว่ามันเป็นความคิดเห็นของผมอย่างเดียว มันอาจจะมี part อื่นอีกเยอะแยะมากมายที่เล่นแล้วทำให้รู้สึกหงุดหงิดที่ผมอาจจะไม่ได้เอามาพูดก็ใครที่รู้สึกอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็มีเรื่องที่อยากจะแชร์ประมาณนี้แหละ 3 ข้อหลักๆ ที่ทำให้ผมรู้สึกว่า patch นี้เนี่ยไม่ค่อยสนุกเท่าที่ควรเลยครับ อย่างสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ที่อาจจะไม่ได้รวมในหัวข้อ 3 หัวข้อนี้เท่าไหร่คือ GGG ชอบทำผิดซ้ำเดิมครับไอเรื่องการ nerf ทั้งกระดานจนทำให้บิวหลายๆบิวเล่นไม่ได้เนี่ยเขาเคยทำมาแล้วนะใน PoE 1 แล้วมันไม่ work สุดท้ายก็ต้องมากลับมา buff หลายๆ skill เหมือนเดิม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใน PoE 2 เนี่ยเขาจะทำแบบนี้อีกทำไม ไม่รู้เหมือนกัน สุดท้ายแล้วก็ไม่อยากให้ GGG ทำผิดซ้ำเดิมจากที่เคยทำใน PoE 1อ่ะแล้วเอามาทำใน PoE 2 อีก ก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนมันไม่ได้เรียนรู้อะไรอะเนาะก็ ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปบ่นไปหน่อยแต่หวังว่าจะไม่นานเกินไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนด้วยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย